สวัสดีครับ ผมโจยุทธนานะครับ ในเดือนที่ผ่านมานะครับ ทางบริษัท Sanyu Denso ของเราได้ส่งพนักงานไป training ที่ญี่ปุ่นนะครับสำหรับบรรยากาศการทำงานหรือกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่เราได้ไปทำที่นู่นนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันใน EP นี้ครับ
เราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับ นี่ตั้งอยู่ที่นี่เลย วัตถุประสงค์มาเรียนรู้กระบวนการการติดตั้ง part ลงบนบอร์ด โดยไม่ใช้เครื่องจักร แต่จะใช้มือในการติดตั้ง part โดยเฉพาะ part ตัวใหญ่ รวมถึงการ soldering ครับนี่คือโฉมหน้าของทีม training กันนะครับ มีใครกันบ้างไปชมกัน นี่คือบรรยากาศการเรียนการสอนนะครับ ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่กำลังตรวจ drawing นะครับ part ครบไม่ครบนะฮะกำลังเช็คกันอยู่ นี่ก็เป็นการเตรียม part นะครับ ก่อนที่เราจะ insert part ลงไปในบอร์ดนะครับ เราจะต้องมีการเตรียม part กันก่อนนะครับ ก็คือการตัดขา part นั่นเอง เมื่อเตรียม part เสร็จแล้วจะนำ part ติดตั้งลงบนบอร์ดตามตำแหน่งที่กำหนด ทำการตรวจสอบจะต้องไม่มี part เอียง part ลอย หรือ part กลับขั้วเป็นต้น ครับและแน่นอนนะฮะก่อนที่เราจะปล่อย แผ่นชิ้นงานนะครับ เข้า web soldering นะครับ อาจารย์นะครับก็ได้มีการแนะนำนะครับว่าต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะฮะ เมื่อตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่างานของเราไม่มีปัญหานะฮะก็พร้อมที่จะปล่อยชิ้นงานเข้า solder wave ครับ ปล่อยไปเลยครับ ไป go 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 นะครับเราก็จะทำการตรวจ appearance อีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้นะครับก็เสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาแบบนี้ไง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ บ๊ายบาย